สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมในช่อง Beble Channel นะฮะอยู่ในเกม Solo Leveling ARISE นะครับ และตอนนี้เกม Solo Leveling ARISE นะทุกคนก็ได้ถึงวันครบรอบ 1 ปีนะฮะ ตบมือสิครับ เวลาช่างผ่านไปรวดเร็วกันเหลือเกินนะฮะโอ้โหทุกคนดูแล้วมาหน้าล็อบบี้นะฮะก็จะเจอเค้กครบรอบ 1 ปีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะทุกคน นี่นะฮะมาที่ร้านค้านะครับ แล้วก็ร้านค้าจะกินครบรอบ 1 ปีนะฮะ นี่ทุกคน รู้สึกว่ามันแจก 40 หรือว่า 30 นะ ผมจำไม่ได้ คือได้ skin ฟรี 1 skin เลยนะทุกคน คือทำ skin มาแบบ บัสลาหึมมากเลยนะฮะ ผมชอบ skin นี้ อุ้ยผิวแทนก็สวย นี่นะครับทุกคนผมจะซื้อ Holiday ของเธอ นั่นก็คือมิเลอินั่นเองนะฮะ ซึ่งชุดนี้ ไม่ชิดเกินไปไหมครับพี่ นี่ผมชอบชุดนี้ทุกคน มีดอก สีน้ำเงิน ซื้อเลยนะฮะ เน้นๆ ติดตั้ง โอ้ผมซื้อไปแล้วชุดนี้สวยมาก อันปกติก็ดีอยู่แล้วนะ เพราะมีผ้าคลุมนะทุกคน นี่เรานอกเรื่องมานานกันแค่ไหนแล้วอุ้ย เห็นแล้วใจเต้น นี่สิ โอ้โห ชุดสวยมาก ไม่น่าเชื่อนะทุกคนว่ามันจะแจก skin ฟรี ผู้บัญชาการหัวใจบริสุทธิ์ หรือว่าน้องชาแฮอิน เอามาดูอัตรา drop ของน้องกันดีกว่านะครับ 0.6% เรามาดู skill น้องกันดีกว่าทุกคน เป็นธาตุน้ำ fighter นะฮะ skill ก็ไปดูตัวอย่างกันเลย อ๋อทุกคนตัวนี้เป็น สร้าง damage ตามพลังป้องกันนะฮะ โอ้ คือ skin สวยมาก skill สวยมาก สวงสวรรค์โจมตี โอ้ดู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  ป๊าดทอ ใครจะอดใจไหวล่ะครับพี่ มาดู skill skill พิเศษนะฮะ skill support แล้ว skill QTE ดาบ วอลคิลี่ แล้วก็ ultimate ของน้องนะฮะ ดาบแห่งโชคชะตา ของพิพากษาของวอลคิลี่ ซึ่งวันนี้เรามาเตรียมกันอยู่ที่100ใบนะฮะ ไปกันเลย ซึ่งแน่นอนว่า เป็นเหมือนทุกทีฮะ ไม่มีทางเปิดได้โหลแรกนะคุณผู้ชม skip เลยนะฮะ เพราะไม่มีอะไรออก นั่นสิ ไปกันที่ตู้ อาวุธ เฮ้ย เอ้า ออกตัวอาวุธเฮ้ย ไปที่น้องชา ในรุ่นเลทเลยนะ ผมจำกัดงบให้แค่นี้นะ แต่ผมอยากได้สัก2ตัวนะคุณผู้ชม จะเป็นไปได้ไหม สุดที่รักของฉัน นิ่งนะฮะไปกันต่อที่โลที่30ตืดตืดตืด มา error หน่อยสิ ไม่ error เลยเลยเหรอ แต่กูจะ error แทนนะเฮ้ย มาแล้วครับ ชายอิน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 ไม่เอาธาตุแสงเอาธาตุน้ำชายอินธาตุน้ำชายอินธาตุน้ำ โอเคเชี่ยใจแป้วเลย ชายอินธาตุน้ำ ชายอินเอ้ยยัง จกอยู่วัน จกอยู่หวัน หยวนอะไรวะเนี่ยคนเกาหลีหรือคนจีน ชายอินธาตุน้ำ มาแน่ชายอินธาตุน้ำ
ハンターたちを導く真の指揮官になります。あなたを勝利に導きましょう。
ทุกคนโคตรเท่เลยว่ะ เฮีย ในที่สุด เราก็ได้ครอบครอง น้องชายแฮอิน ผมเสียไปแค่30ตัวเองนะครับคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนว่าผมจะเปิดอีกหนึ่งการันตีนะฮะไปกันเลย นะครับ2โลติดได้ไหม ตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่งนะฮะของวันศุกร์นะคุณผู้ชม คือเกมอัปเดตวันพฤหัสนะฮะ ซึ่งเกิดอีกแล้วไปกันต่อ ผมยังไม่เคยได้ SR 2 โลเอ้ย2ตัวติดเน้น10 โลนะคุณผู้ชม skip นะฮะยังนิ่ง ผมก็ดีใจนะว่ามันออกมาตัวแรกนะฮะ ไม่หลุด rate โอ้โหเกลืออีกแล้ว เกลือตลอดไป ก่อนการันตีได้ไหมเพื่อน นะเน็ตบับเบิ้ล ไม่ได้ ตอนนี้อยู่ที่เหลือ30ใบสุดท้ายนั่นเอง ตืดตืดตืดยังไม่ตืดอีก มายังไม่มา คือทุกวันนี้ผมยังดูไม่ออกนะว่า SR ออกเมื่อไหร่ ถ้าไม่ขึ้น error นะคุณผู้ชม ผมยังจ้องสังเกตอยู่ว่า อันนี้ไม่น่าออก นิ่ง มาเพิ่ม rate มาดูซิว่าเพิ่ม rate มัน 3.5 เลยนะ อย่าหลุดก็พอเพื่อน รอบนี้แหละครับมาแน่นอน ตืดตืดตืดฮะ ตืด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 แหละต้องตืด ยังไม่ตืดอีกเฮ้ย
ハンターたちを導く真の指揮官になります。
ไม่น่าเชื่อว่า
あなたを勝利に導きましょう。
ไม่ตืดก็มานะคุณผู้ชม ตืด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  ฮ่าชื่นใจ โอ้โหทุกคน100ใบได้มา2ตัว เฮ้ยน่ารักสวย แล้วคือ skin โอ้โหทุกคนดู skin ดิ พระเจ้าช่วยอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะชายอิน ฉันรักเธอ ชุดนี้คือ โอบะ ของขึ้นเลยฮะ
これで指揮官。
อัพสุดจริงผมเอาจริงฮะผมเอาจริง ทุกตัวที่ผมปั้นมามันคือไม่ถึงสีแดงทุกตัวสักตัวนะคุณผู้ชม นี่ผมให้น้องแกคนแรกเลยนะ ลูกรักคนใหม่ ขอไม่ใช่ชมน้องชายอินก่อนนะจ๊ะโอ้โหทุกคนสวยมาก แล้วก็บุ้ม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 มาก นะฮะแล้วก็ไปกันที่ แคปซูลนะฮะอู้ได้มา100เลย ขอว่าสุ่มไป100 ครั้ง นี่เราก็ได้อาวุธ อีกนิดนึงเอาละครับมาสุ่มทีเดียว100 ครั้ง ดูซิว่าจะมีสีแดงออกมาหรือเปล่านะครับถ้าสีแดงนะคุณอัตรา drop 0.1% ก็จะได้ ดาบของน้องแกมาเลย ซึ่งขอสีเหลืองกับสีแดง มา สีแดง สาธุ อุ้ย สีแดงเปล่า สีเหลือง เจริญพร ได้มา27อันแล้วฉันก็ยังเกลือเหมือนเดิม ใส่ดาบให้น้องแก มาดูซิว่าเอฟเฟกต์ดาบนะคุณผู้ชมก็จะเพิ่มพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 2% และเมื่อใช้เอฟเฟกต์ชาร์จเกจประสงค์ของดาบเอฟเฟกต์พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 1% จะถูกเปิดใช้งาน โอ้โห2ทับสูงสุด60 ครั้งและก็ ถาวรด้วยนะคุณผู้ชม2ดาวได้อะไรมาเพิ่มบ้างนะฮะโอ้โหได้เมื่อสวงสวรรค์โจมตีเข้าเป้าเปิดใช้เอฟเฟกต์ไม่สามารถฟื้นฟู อ้ยา โอ้โหโคตรเจ๋งเอามา มี ตัดฮิวนะคุณผู้ชม เชี่ย2ดาวตัดฮิว1ดาวมีไหมเนี่ยดูไงวะเนี่ยดูตรงไหน อัพเลยนะฮะถือว่า EP นี้โคตรจะคุ้มเลยนะคุณผู้ชมอันนี้ผมก็คิดแล้วคิดอีกว่าที่เผลอ ออกเลยได้ไหม ไปอีกคุณผู้ชม 2,500 ไปอันนี้ไปแบบรวดเร็วเลยนะฮะ มา 60,000 อย่ารุนแรงก็พอ ผมจะได้2ดาว โอ้โหยังไม่ออกอีก ชิบหายทุกคนลง60,000แล้ว ชิบหายละ อีอายแล้ว มาแล้ว รอบนี้มา นี่ก่อนการันตีทุกคน มาดูไปด้วยกันนะฮะ โอเคทุกคนถ้าคุณชอบนี่คือครั้งสุดท้ายนะถ้าไม่ได้คือไม่ได้ถ้าคุณชอบที่นี่อย่าลืมกด like กด subscribe ให้ช่อง Beble นะฮะ5 6ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ แล้วเจอกัน part หน้าวันนี้ จากกันไปกับชาอินตัวที่
世間では人類最終兵器と呼ばれています。いい選択です。
ตัว ในชาไฮอินผม และไหนชาไฮอินผม ทำไมถึงทำกับฉันได้ไปกันต่อฮะ มา skip รัวๆ ขอ3ดาว ขอ2ดาว ขอนะ เพื่อน้องพี่ให้น้องหมดเลย พี่ให้น้องทั้งตัวทั้งหัวใจ และก็เพชรที่พี่มี ยัง นิ่งทุกคนชี้หายละ เดี๋ยว ครั้งนี้ออกเลยได้ไหม อย่าลงไปกว่า 40,000 เลย ยัง ตืด ยังไม่ตืดอีก ชิบหายคุณผู้ชมการันตีฮะ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุน ใน คลิปนี้ก็คือตัวผมเองนะครับ เฮ้ย แม่งไม่ออกด้วย เปลี่ยนสีการ์ด skip สักที เฮ้ย ชิบหายทุกคนเสียหายไป 30,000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 
次のレイドに使う戦略は。
โอ้ อนาคตผมต้องจัด5ดาวแน่นอน รอพี่ก่อนนะแล้วเจอคลิปหน้าครับคุณผู้ชมอยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา อีกหน่อย